สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม เอ็ม เอส ซี Channel นะครับ แหมหายหน้าหายตากันไปนานเลยนะครับผมนะประมาณ 2-3 เดือนได้แล้วมั้งครับที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับผม มาวันนี้เราก็จะกลับมาลงคลิปนะครับผมซึ่งไม่ได้กลับมาถาวรนะครับผมคือบางทีวันนี้ผมว่างนะครับผมนะมันมีคาบว่างนะครับผมก็เลยสามารถอัดคลิปได้นะครับผม ซึ่งก็ไม่รู้ว่าสัปดาห์หน้ามันจะมีคาบว่างแบบนี้หรือเปล่านะครับผมแต่วันนี้ผมว่างนะผมก็เลยว่างก็เลยมาอัดคลิปเลยนะครับผมซึ่งเกมที่เราจะมาอัดวันนี้ก็คือเกม One Punch Man The Strongest นะครับผมซึ่งเกมนี้ก็เปิดมาได้ประมาณ1ปีกว่าๆแล้วนะครับผม หลายคนก็ยังไม่เคยเห็นผมอัดเกมนี้ลงใช่ไหมล่ะครับผมก็เลยไม่รู้ว่าผมเล่นเกมนี้อยู่หรือเปล่านะครับผมซึ่งใครที่อยู่เซิร์ฟเดียวกับผมก็จะรู้ว่าผมเล่นเกมนี้อยู่นะครับผมนะซึ่งเซิร์ฟที่ผมเล่นตอนนี้ก็อยู่ที่เซิร์ฟ301นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใน ID กันเลยดีกว่านะครับผม คลิปนี้ก็ได้ไม่ได้เชิงว่ามารีวิว ID นะครับผมนะแต่แค่มาบอกให้ทุกคนรู้ว่าผมเล่น One Punch Man นะครับผมแต่เข้าไปดูกันใน ID เลยดีกว่า ซึ่งเกมนี้ผมเล่นมาได้ประมาณเกือบปีแล้วครับผมนะผมเล่นตอนที่ประมาณคิงมัน return กลับมาให้สุ่มครับผมถ้าใครเล่นช่วงนั้นก็จะจำได้นะครับ ถ้าใครที่เล่นช่วงนั้นนะก็จะจำได้ว่า มันเคยมีคิงรีมาให้สุ่มนะครับผมคือผมเล่นช่วงนั้นแหละตอนที่คิงมันรีมาให้สุ่มนะครับผม ตอนนี้ผมก็เล่นมาได้ประมาณเกือบปีแล้วมั้ง ก็ผมก็เป็นสายฟรีนะครับผมไม่ได้สายเติมนะไม่ค่อยได้เติมไม่ค่อยได้อะไร ถ้าคุณไม่เชื่อผมเป็นสายฟรีนะครับผมแล้วเข้าไปในเกมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมว่าผมแทบไม่ได้เติมเลยนะครับ แต่ผมก็เติมอยู่นิดนึงนะแต่ผมจะบอกให้ว่าผมเติมอะไร ซึ่งใครที่เล่นเซิร์ฟเดียวกับผมนะครับผมก็สามารถแบบ add เพื่อนผมมาได้นะครับผม ว่าถ้าเจอผมที่ arena ก็สามารถตบตีได้เลยนะครับผมเพราะผมเล่นแบบเฮฮานะครับผมไม่ได้เล่นแบบจริงจัง ว่าไม่ได้เล่นแบบสน meta อะไรอยู่แล้วนะครับผม ใครที่เจอผมใน arena นะครับผมก็สามารถตีได้เลยนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับผมเข้ามาอยู่กันในเกมกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เลเวลของผมก็มีอยู่ที่97นะครับผม นี่แล้วก็มีพลังอยู่ที่ 4,507,482 นะครับผมพลังก็ประมาณนี้นะพลังรวมนะครับผมชื่อก็ชื่อโซนิกเองฮาร์ปนะครับผมใครที่เจอผมนะครับสามารถตีได้เลยนะครับผมหรือว่า add เพื่อนผมมาก็ได้นะครับผมจะรับนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเกม One Punch Man เนี่ยจำกัดเพิ่มมาเท่าไหร่นะครับผม ถ้า คนที่รู้จักผมก็ add มาแล้วก็พิมพ์มาตรงนี้ก็ได้นะครับว่า มาจากช่อง เอ็ม เอส ซี ครับอะไรประมาณนี้ นะ โอเค ซึ่งผมก็ไม่ใช่สายเติมนะที่ผมบอก นี่คนที่เติมเงินโบนัสนะครับผมเนี่ยผมเติมแค่ นี่นะครับผมนะ และผมเติมนี่ทำไมนะครับผมเติมเอาไอ้แพ็คกองทุนเสริมนะครับผมซึ่งใครที่สมัคร ID ใหม่เล่นนะครับผมหรือว่าเคยเล่นเซิร์ฟใหม่ๆนะครับผม ก็จะรู้นะครับว่ามันจะมีแพ็คนี้อยู่นะครับผมแต่เซิร์ฟเก่าๆมันจะไม่มีแล้วนะครับผม ต้องไปเซิร์ฟใหม่ๆนะครับ ซึ่งใครที่เคยเติมหรือว่าเคยเห็นนะครับผมก็จะรู้นะครับผมถ้าผมมีรูปผมก็จะ แปะรูปภาพประกอบให้นะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับผมซึ่งไอ้แพ็คนั้นอ่ะมันคุ้มมากนะครับผม คือเติมแค่300กว่าบาทมันจะได้เพชรมาประมาณ 8,000 ถึง 9,000 เพชรนะครับผมถ้าเราถึงเลเวลที่มันกำหนดนะซึ่งเลเวลสูงสุดก็เป็นเลเวล80นะครับผมซึ่งผมก็เลยเติมมานะครับผมเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมจะดองตั๋วดำนะครับ ใช่ ตั๋วดำก็มี235นะครับผมซึ่งผมรอสุ่มทัตสึมากิ V2 อยู่นะครับผมซึ่งที่มันจะ return กลับมาภายในกลางเดือนนี้นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะทัตสึมากิจะรีกลับมากลางเดือนนี้นะครับผมผมก็จะเตรียมสุ่มนะครับผม ผมก็อาจจะอัดคลิปลงให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะครับผมว่าผมสุ่มแล้วมันเกลือไหมมันจะเกลือไหมนะครับผม นะทัต V2 นะครับผม ซึ่งที่ผมต้องมาโซสุ่ม return เพราะว่าผมสุ่มมันไม่ทันนะครับผมเดี๋ยวผมมีเหตุผลนะ เดี๋ยวเรามาฟังเหตุผลกันว่าทำไมผมสุ่มไม่ทันนะครับพูดอะไรของกูเนี่ย มา แล้วก็อันนี้มีอยู่45ใบนะครับ ตอนนี้ก็โซนิกนะครับผมมานะครับผมโซนิก V2 ก็มาได้ประมาณ10วันแล้วนะครับผมวันนี้วันที่10นะ มาลงที่ตัวละครกันดีกว่าซึ่งใครที่ได้ดูคลิปผมเมื่อวานนะครับผมก็จะรู้ว่าผมได้อัพคลิปอัพโซนิกขึ้นกรอบแดงนะครับผมพูดอะไรก็ไม่รู้พูดติดๆขัดๆนะครับ ผมได้อัพโซนิกขึ้นกรอบแดงนะครับผม มา ถ้าใครที่ได้ดูคลิปเมื่อวานนะครับผมคลิปสั้นๆนะแค่คลิปอัพขึ้นโซนิกขึ้นกรอบแดงเฉยๆ นะครับนี่ตัวละครก็มีประมาณนี้ในทีมหลัก ซึ่งตัวดำของผมมีอยู่2ตัวนะครับผมก็คือโซนิก กับคิงนะครับผมที่เป็นตัวดำนะ โจซี่นี่ก็สุ่มได้ฟรีๆนะครับผมซึ่งมันไม่ได้อยู่ตัวดำเลยมันอยู่ตัวแดงนะครับผม บอลทองนะครับผมสายฟรีมันก็จะเล่นประมาณนี้นะครับผมผมรอได้ทัตสึมากิร่าง2มาอยู่นะครับผมมันก็จะเป็นตัว damage หลัก ในทีมของผมมาแทนบอลทองนะครับผม ซึ่งผมไม่ได้จะย่อยบอลทองทิ้งนะครับผมจะย่อยคิงทิ้งเพื่อที่จะมาปั้นทัตสึมากิเพราะว่ามันเป็นสายพลังเหมือนกันนะครับผม นะซึ่งผมก็ได้เตรียม การ์ดคืนค่าไว้แล้ว นี่ผมก็ได้เตรียมการ์ดคืนค่าไว้แล้วนะครับผม3ใบนะซึ่งมันก็ใช้แค่ใบเดียวแหละ ซึ่งคิงก็จะกลายเป็นหาของทัต V2 นะครับผม ก็กลางเดือนนี้ก็น่าจะมาแล้วนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยที่อยู่เซิร์ฟเดียวกับผมก็ทักทายได้ add เพื่อนมาได้ตีกันได้ครับผมผมไม่ซีเรียสอยู่แล้ว เพราะว่าดูจากอันดับของผมเนี่ยดูดิดูนะอันดับผม อันดับผมอยู่ที่297เพราะว่า ผมสู้ใครไม่ได้เขามีทัตสึมากิ V2 กัน มีปูบอมกัน ใช่ซึ่งผมดองไม่ทัน โอเคเดี๋ยวผมจะอธิบายเหตุผลที่ผมดองแล้วก็สุ่มทัตสึมากิกับปูบอมไม่ทันนะครับผมอย่างแรกเลยคือถ้าใครจำได้นะครับผมใครที่เล่น One Punch Man ช่วงแรกๆเลยมันจะมีช่วงหนึ่งที่มาครบรอบ1ปีของเกมนี้นะครับผมแล้วมันจะมีตู้ตัวดำมาก็คือมันจะมีตัวดำ3ตัวให้เราสุ่มนะครับผมก็จะมีโวลอสมีคิงแล้วก็มีซิลเวอร์แฟงนะครับผม ซึ่งมันจะการันตี120ใบ ตอนนั้นผมดองตัวดำได้ประมาณ100กว่าใบพอดี ผมก็เลย ไปลองเสี่ยงดวงสุ่มนะครับผมก็คิดว่ามันจะสุ่มแบบ เล็กๆน้อยๆออกอะครับผมแต่สุ่มไปประมาณ 80-90 ใบมันออก SSR มา1ตัว ซึ่งตัวที่ออกก็คือ ซูเปอร์ดาร์คชายครับมันออกซูเปอร์ดาร์คชายมา แต่ผมก็เลยต้องเอาการันตี120ใบแล้วมันจะมีตัวให้เลือกอยู่3ตัวก็คือบอลอสมีคิงแล้วก็มีซิลเวอร์แฟง ซึ่งผมเลือกคิงมาเพราะว่าตอนนั้นผมไม่มีตัว damage หมู่ตัว damage หมู่ผมมีแค่ตัวเดียวก็คือบอลทอง ตัว damage หมู่ผมก็มีอยู่ตัวเดียวคือบอลทองนะครับผมก็เลยเลือกคิงมาแล้วมันเป็นการตัดสินใจพลาดมากเพราะว่าครบรอบของ One Punch Man มันครบรอบเดือนมิถุนาแล้วเดือนต่อไปเดือนกรกฎาคมมันเป็นหมาเฝ้าบ้านแมนเข้าแล้วคือหมาเฝ้าบ้านแมนอ่ะมันเพิ่มลูกไฟให้ทีมใช่ไหมแล้วมันก็บล็อกลูกไฟฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยซึ่งการที่มีหมาเฝ้าบ้านแมนเข้ามามันทำให้คิงตก meta แบบสมบูรณ์แบบเลยคือถึงแม้ว่ามันจะบล็อกลูกไฟไปมันก็บล็อกลูกไฟไปแค่2อันซึ่งหมาเฝ้าบ้านแมนก็เป็นตัวเพิ่มลูกไฟอยู่แล้ว ตั้งแต่ตอนนั้นผมก็เลยเริ่มสู้ใครไม่ได้ละเพราะคนในเซิร์ฟผมเริ่มมีหมาเฝ้าบ้านแมนกัน นะครับนั่นแหละมันก็เลยทำให้ผมดองตั๋วดำไม่ทันผมก็เลยต้องมารอไอ้ return เอาทั้งปู่บอมทั้งทัตสึมากิเลยคือผมเสียตัวดำไปฟรีๆเลยตอนนั้น ซึ่งอีกเดือนเดียวอะทัตสึมากิก็จะเข้าละถ้าผมไม่สุ่มบอลทองถ้าผมไม่สุ่มคิงนะ ผมได้ทัตสึมากิตั้งแต่ต้นเดือนไปแล้วตั้งแต่ตอนที่มันติด meta แรกๆแล้ว ซึ่งผมแบบ ผมเศร้ามากตอนนั้นนะผมก็เลยต้องมารอครับรอ return อ่ะ แล้วก็โซนิกนะครับผมมันไม่ใช่ตัวที่ผมจะสุ่มตั้งแต่แรกนะครับผมแผนของผมก็คือผมจะไปสุ่มเกลวินนะครับผมถ้าผมสุ่มทัดร่าง2ได้ปุ๊บกับ ปูบอมร่าง2ตัว return ได้ปุ๊บผมจะดองตัวดำไปสุ่มเกลวินนะครับผมเพราะว่าเกลวินมันมี skill stun นะครับผมนะ ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่ได้มีแผนที่สุ่มโซนิกร่าง2นะครับผมแต่พอโซนิกร่าง2มันเข้ามาปุ๊บเพราะว่า GM รัด meta เข้ามาให้ตัวละครเข้ามาไวขึ้นนะครับผมเพราะว่าที่จริงโซนิกต้องเข้ามาประมาณเดือนมกรานะครับผม แต่ GM ก็ดันลัดเข้ามานะครับผมนะ ก็สาเหตุที่ผมสุ่มโซนิกนะครับผมด้วยความที่ผมเท่มันเท่นะครับผม แล้วก็ผมมาลองฝึกฮีโร่ตรงนี้ เนี่ยฝึกตัวละครโซนิกตรงนี้เข้าไปท้าสู้ นะครับผมมาลองฝึกดูแล้วคือผมเห็นว่า damage มันแรงมาก คือ damage มันสามารถปิดตัวแบบที่ไม่มีโล่ชุดเดียวตายได้เลยอะแต่ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงของคอปูบอมอะเนาะแต่มันก็เป็นตัวที่ทะลุโล่ปูบอมนะครับผมถ้ามาสะสมพลังงานนะถ้าผมจำไม่ผิด เนี่ยคือ damage ของ ulti มันนะมันจะสร้าง 600% เลยนะครับผมซึ่งที่ผมตอนแรกที่ผมคิดว่าผมจะไม่เอาโซนิกนะครับผมเพราะว่าโซนิกมันต้องปั้นขึ้น5ดาวนะครับผมมันถึงจะเก่งนะ เพราะว่ามันจะ buff ความเร็วให้เพื่อนในแถวของตัวเองนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่คิดว่าจะทำได้อยู่แล้ว5ดาวนะครับผมสำหรับสายฟรีนะหรือว่าสายเติมน้อยนะครับผมไม่สามารถทำได้อยู่แล้วหรือว่าถ้าใครทำได้ก็บอกมาได้นะครับผม ซึ่งผมทำไม่ได้อยู่แล้วผมก็เลยแบบว่า มันเท่ดีอะครับผมก็เลยแบบ ลองสุ่มมาดูนะครับผมสักประมาณ80ใบนะถ้ามันก็ออกนะครับผมถ้าใครไม่เชื่อผมสุ่ม80ใบออกมาดูนี่นะครับผมดูดิไอ้ด้านขวามือ เนี่ย มัน 81 ใบ ซึ่ง 1 ใบเนี่ยผมลองสุ่มเล่นๆดูแล้วมันไม่ได้ผมก็เลยลองเสี่ยงดวงไปเลยว่าลองสุ่มการันตี SSR 1 ตัวออก ถ้า SSR 1 ตัวแรกที่มันออกแล้วมันไม่ใช่โซนิกผมจะไม่สุ่มต่อ แต่มันดันออกโซนิกครับทุกคน คือการันตีของเกมเนี่ย SSR 1 ตัวจะอยู่ที่ประมาณ 70 80 90 หรือว่า 100 ใบนั่นแหละ มันจะออกนะครับผม ซึ่งถ้าใครดวงเกินกว่านั้นก็อาจจะเป็น 110 120 ใบก็แล้วแต่ดวงนะครับผม แต่ของผม 80 ใบมันออกนะครับผม ซึ่งผมใช้ดวงไปแล้วอะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าถ้าซื้อมากี่ V2 จะดวงดีแบบนี้หรือเปล่านะครับผม ก็ต้องมารอดูนะครับ ซึ่ง ตอนนี้อาวุธ3ดาวของ Sonic V2 มันก็เข้ามาแล้วนะครับผม ซึ่งอาวุธ3ดาวของมันเนี่ยดีมากๆนะครับผม เนี่ยมันดีมากๆ อาวุธ3ดาวของ Sonic V2 นะ เนี่ยดู เนี่ยจากเดิมมันจะสร้าง damage <coughs> จากเดิมมันจะสร้าง damage 600% ใช่ไหมครับผม มันจะเพิ่มเป็น 750 คือเพิ่มมา 150% นะครับผม เนี่ยแล้วก็การสร้าง damage พลังสะสม ตอนแรกจะเป็น 60 นะครับผม ตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็น 80% นะครับผม คือแบบ มันเก่งอ่ะ คือแบบอาวุธ3ดาวคือมันต้องมีอ่ะครับของโซนิกอ่ะแล้วก็ถ้าเป็นพวกสายเติมเขาก็จะเอายังไงเขาก็ต้องเอาอยู่แล้วนะครับผม เพราะว่าจะได้เอาโซนิกขึ้น5ดาวม่วงนะครับ เพราะว่า5ดาวม่วงเนี่ยมันจะอะไรที่ดีมากเลย เนี่ย มันจะเพิ่มความเร็วกับตนเอง 20% นะครับผม แล้วก็ความเร็วให้เพื่อนในแถวด้วย นี่ที่ผมรู้ว่ามันเพิ่มความเร็วให้กับตัวเอง 20% เพราะถ้าเป็นตอนแรกมันจะเพิ่มแค่ 15% เท่านั้นนะครับผม ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับผม แต่ ผมสุ่มไม่ได้ครับ เพราะว่า ตั๋วผมมีแค่ 45 ใบ ซึ่งมันต้องใช้ 70 ใบในการสุ่ม ซึ่งผมมีไม่พอ โอเค เรานอกเรื่องเรามาพูดถึงกับโซนิกพอละ ซึ่งกิวของผมก็ ประมาณนี้กิวของผม เลเวล6นะ ซึ่งผมเป็นหัวหน้ากิวได้ไงไม่รู้ผมไม่ได้เป็นคนสร้างกิวนี้ขึ้นมานะครับผม นะมันมีหัวหน้ากิวคนเก่านะครับผมโอนกิวให้ผมนะ โอนหัวหน้ากิวให้ผมผมก็เลยได้เป็นเพราะผมเป็นคนที่ตีบอสบ่อยที่สุดละเนี่ยดู เนี่ยผมเป็นคนที่ตีบอสบ่อยที่สุดแล้วเนี่ยก็จะมีบางคนที่มาช่วยตีนะครับผม แต่ผมมาตีบ่อยสุดละ โอเควันนี้เราก็ไม่ได้จะมารีวิว ID หรือว่ามารีวิวอะไรนะครับผมนะแค่มาแบบให้รู้ว่าผมยังเล่นผมเล่นเกมนี้ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้โซนิกผมก็กำลังจะเอาขึ้น4ดาวนะครับผมก็กำลังฟาร์มเศษไปเรื่อยๆนะซึ่งก็น่าจะ ประมาณเดือนกว่าๆเลยนะครับผมนะผมว่านะน่าจะขึ้น4ดาวได้นะครับผม แล้วผมก็จะทำมาขึ้น4ดาวม่วง ถ้ามาขึ้น4ดาวเหลืองผมก็จะทำมาขึ้น4ดาวม่วงทันทีนะครับผม ซึ่งตัวกรอบแดงของผมตัวต่อไปก็จะเป็นทัดร่าง2นะครับผมซึ่งผมเตรียมของไว้ให้มาแล้วแต่ยังไม่สามารถเอาขึ้นกรอบแดงได้นะครับผมแล้วก็มารอดูกันนะครับผมว่า คลิปที่ผมสุ่มทัด V2 เนี่ยผมจะรวดอัพมันโชว์ท่านผู้ชมเลยนะครับผม มาดูว่าผมจะสามารถอัพได้ถึงกรอบอะไรแล้วก็ขีดเท่าไหร่นะครับผม นะ เรามารอดูวันนั้นกันนะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมาวันไหนนะแต่รู้ว่าประมาณกลางเดือนนี้แน่นอนครับ ก็ใครที่เจอผมนะครับผมสำหรับที่ใครที่เล่นเซิร์ฟนี้นะ ว่าอยาก add เพื่อนผมมาก็ add มาได้นะครับผม นะผมจะรับนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้แล้วว่าใคร add ผมมาซึ่งตอนนี้ผมใคร add ผมมาผมรับหมดนะครับตอนนี้ เนี่ยซึ่งไอ้พวกนี้ผมเนี่ยยืน เนี่ยไม่มีใคร add มาเลยเพราะว่าผมรับไปหมดแล้ว นะ ก็ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์ได้นะครับผมว่าอยากให้ผมเล่นอีกนะครับผมนะ ที่จริงผมเล่นมานานแล้วแต่ผมไม่อยากอัดคลิปเพราะว่าหนึ่งก็คือผมคือเกมนี้มันต้องแบบเน้นพากย์มันๆนะครับผม พากย์มันๆแล้วคือแบบผมกลัวผมพากย์ไม่มันแบบตอนที่ไปสู้กับคนอื่นอ่ะผมกลัวผมพากย์ไม่มันนะครับผม นี่คืออย่างที่หนึ่งนะแล้วก็อย่างที่สองคือผมยังสู้ใครไม่ได้ครับตอนนี้ ผมยังสู้ใครไม่ได้ครับผมเพราะว่าตอนนี้เขามีคอปูบอมกับพระซึมากิร่างสองกันไปแล้วซึ่งผมไม่สามารถสู้ใครได้เลยนะครับผมตัวผมยังใช้คอจักรพรรดิเด็กอยู่เลยเนี่ย ดูดิผมยังใช้คอจักรพรรดิเด็กอยู่เลยนะครับผม นะ ก็เลยไม่สามารถสู้ใครได้นะครับผม ก็นี่คืออย่างที่สองนะครับผมมันก็จะมีอยู่2เหตุผลนี่แหละสู้ใครไม่ได้แล้วก็กลัวพากย์ไม่มันนะครับผมกลัวคนดูจะแบบไม่ชอบนะเพราะว่าเกมนี้แบบคนที่อัดคลิปเกมนี้ก็พากย์มันๆทั้งนั้นเลยนะครับผมเพื่อผมไปดูมานะ พี่ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับผมเพราะว่า ID นี้เพราะว่าคลิปนี้ไม่ได้เป็นการรีวิว ID นะครับผมแต่ถ้าอยากให้ผมรีวิว ID ของผมแบบจริงๆจังๆก็ บอกกันมาได้นะครับผมนะแบบรีวิวอุปกรณ์รีวิวอะไรพวกนี้แต่ละตัวที่ผมใส่ เนี่ย ไอ้พวกการ์ดไอ้พวกอะไรแบบเนี้ยตัวว่าผมใส่อะไรบ้างนะครับผมก็บอกมาได้นะครับผมอาจจะทำอยู่นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำตอนไหนนะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับเพราะว่านานๆทีผมจะมาลงคลิปนะครับผมช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นการติดเรียนนะครับผม โอเคก็ให้กำลังใจผมด้วยนะครับผมถ้าใครที่อยากดูเกมนี้นะแต่คลิปสุมาซึมากิยังไงผมก็ลงแน่นอนนะครับผม ก็จะได้มาดูความเกลือของผมว่าผมมีดวงหรือว่าผมไม่มีดวงนะครับผมเพราะดวงผมใช้ไปกับ Sonic V2 หมดแล้วนะครับผม สำหรับไปละบ๊ายบาย